สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Digital Story นะคะสำหรับ The Digital Story ใน episode นี้เราจะมาคุยกันว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถช่วยงานให้กับเจ้าของธุรกิจหรือกิจการได้ยังไงบ้างค่ะ จากใน episode ที่ผ่านมานะคะ เรามีการพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ ในการทำงานในฝั่งของการตลาด แล้วก็ เอ ไอ ที่อาจจะมีเรื่องของการเข้ามาช่วยงาน แล้วก็คนที่ทำงานนะคะ อยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยจะต้องพัฒนา skill หรือทักษะตัวเองเนี่ยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงบ้างสำหรับ episode นี้ค่ะ เราจะเป็น episode นะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เอ ไอ ค่ะ ที่ทำงานมากกว่าเนื้องานของการตลาดก็คือเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยงานธุรกิจนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ ติดตามใน episode นี้ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วส่วนของ เอ ไอ เนี่ยทำได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่กำลังดู The Digital Story ใน episode นี้นะอาจจะเคยได้สัมผัส เอ ไอ หลายตัวหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะคะ Gemini DeepSeek นะคะ หรือแม้กระทั่งตัว Claude นะคะที่ช่วยในการสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงงาน สี่ ด้านด้วยกันนะคะ ที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ ที่ช่วยงานได้นะคะในการประหยัดเวลาค่ะ เอ ไอ เนี่ยจะมาเป็นผู้ช่วยสำคัญนะที่จะช่วยทางประหยัดเวลานะคะ เพื่อให้เราเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นในการต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ งานที่หนึ่งนะคะที่ เอ ไอ จะช่วยได้นะคะก็คือการค้นหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ ที่ช่วยต่อยอดไม่ว่าเราจะเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้กับสินค้าเดิมที่มีอยู่นะคะ หรือการพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้กับตลาดที่เรามีอยู่ค่ะ ก็เรียกได้ว่า เอ ไอ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Research นั่นเองนะคะ หาข้อมูลวิเคราะห์แล้วก็วิจัยนะก่อนที่เราจะกระโดดลงไปในตลาดใหม่ๆทั้งไทยและเทศนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรใหม่นะคะ เพื่อตอบโจทย์ตลาดใหม่ๆเองก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยเราก็จะมีในการค้นหาข้อมูลผ่านออนไลน์ ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ หรือการสังเกตการว่าคู่แข่งตอนนี้เขาทำอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะ หรืออาจจะมีการดูตัวอย่างจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีแค่รวบรวมว่าเออเขาทำแบบนี้ แล้วเฮ้ยเขาทำแล้วประสบความสำเร็จเราน่าจะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ จริงๆแล้วมันมีข้อมูลมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพฤติกรรมของผู้บริโภคเอง ข้อมูลสิ่งที่คู่แข่งทำแล้วโอเค หรือว่าไม่โอเคเป็นต้น หรือแม้กระทั่งข้อมูลอุตสาหกรรมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะที่จะเป็นเทรนด์ในอนาคตด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้โดยปกติเราจะต้องใช้ตัวเราเนี่ยแหละในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็อ่านข้อมูลค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือว่าเป็นปีนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถนะคะย่นระยะเวลาให้เหลือเป็นรายนาทีได้โดยการใช้ เอ ไอ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าเราอยากจะพัฒนาสินค้าสำหรับธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เราสามารถใช้ เอ ไอ สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกก็คือ Perplexity นะคะ Perplexity นี้นะก็ถือว่าเป็นตัว เอ ไอ ที่ตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของการ Research หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะอ่าแล้วก็คือถ้าใครไม่เคยได้ใช้ Perplexity นะคะ Perplexity มีเวอร์ชันที่ฟรีด้วยค่ะอาจจะพิมพ์ prompt ลงไปนะคะ ให้ตัว Perplexity นะคะ หาข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะคะ ที่จะวิเคราะห์ตลาดหรือว่าเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสุขภาพในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าเป็นยังไง นอกเหนือจาก Perplexity นะคะที่เราจะเห็นตัวอย่างกันนะคะว่ารวบรวมข้อมูลออกมาให้เราแล้วก็สรุปข้อมูลออกมาให้เราแล้วว่าเทรนด์ในเรื่องของอาหารสุขภาพในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเราจะลุยในธุรกิจเราต้องดูอะไรบ้างนะคะนอกจากนั้นเราสามารถใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ ChatGPT ค่ะซึ่ง ChatGPT เนี่ยก็จะมีโมเดลที่เหมาะสำหรับ Research เลยก็คือ จี พี ที สี่จุดห้า นั่นเองนะคะ จี พี ที สี่จุดห้า ถูกสร้างมานะคะเพื่อให้ลงลึกในงาน Research หรือการรวบรวมข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็ต่อยอดให้มาเป็นแนวทางให้เราได้ด้วยค่ะนอกเหนือจาก Perplexity แล้วก็ ChatGPT นะคะที่เราได้แนะนำแล้วก็จะทำตัวอย่างไปให้แล้วนะคะก็ยังมี DeepSeek นะคะที่เข้ามาช่วยงานตรงนี้ได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบทำธุรกิจนะคะแล้วก็ทำธุรกิจอยู่หรือว่าอยากได้ไอเดียใหม่ๆในการพัฒนาสินค้าหรือว่าเจาะในกลุ่มตลาดใหม่ๆนะคะแล้วเราต้องการแบบรวบรัดข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการช่วยงานนี้ให้เราได้เป็นการประหยัดเวลาได้มากๆเลยค่ะนอกเหนือจากงานที่เป็นงานหาข้อมูลแล้วก็วิจัยแล้วนะคะหรือว่าวิเคราะห์แล้วเนี่ยว่าเราจะต่อยอดในการพัฒนาสินค้าพัฒนาตลาดเราได้ยังไงนะคะงานส่วนที่สองที่ เอ ไอ สามารถช่วยได้ก็คือเป็นการสรุปข้อมูลธุรกิจไม่ว่าจะเป็นยอดขายรายงานการประชุมหรือว่ารายงานยอดขายนั่นเองนะคะถ้าเกิดสมมติใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายอยู่แล้วอาจจะเก็บไว้ในไฟล์ Excel หรือว่า Google Sheet นะคะเราสามารถให้ เอ ไอ นะคะเข้าไปอ่านข้อมูลเหล่านี้แล้วก็สรุปมาเป็น report หรือว่ารายงานนะคะยอดขายประจำสัปดาห์ประจำเดือนพร้อมกับปฏิบัติการในการต่อยอดให้เราได้ด้วยค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดสมมติใครที่ใช้ตัวของ Google Cloud อยู่แล้วนะทาง Google Cloud ก็จะมี service ในส่วนที่เชื่อมระหว่าง Google Sheet นะคะแล้วก็ตัว Gemini ที่เป็น เอ ไอ ของ Google ด้วยนะคะเพิ่มเติมค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้ในส่วนของที่เป็น Google นะคะเราสามารถใช้ ChatGPT นะคะในการวิเคราะห์ข้อมูลยอดขายนี้ได้นะคะแต่ว่าเราต้องมีตัวหนึ่งนะคะที่เป็นตัวเชื่อมค่ะตัวเชื่อมนี้เราเรียกว่า Automation Connector นั่นเองนะคะก็คือเป็นตัวเชื่อมที่สามารถสร้างส่วนที่เป็นระบบอัตโนมัติค่ะถ้าว่าเรามีการอัปเดตข้อมูลยอดขายประจำสัปดาห์ในทุกๆสัปดาห์ผ่าน Google Sheet นะคะตัวเชื่อมนี้จะผูกนะคะระหว่างตัว Google Sheet นะคะไปสู่ ChatGPT ให้ ChatGPT เนี่ยดึงข้อมูลขึ้นมาอ่านนะคะแล้วก็ทำสรุป report ให้ นะคะ สรุปรายงานให้ค่ะ ตัวเชื่อมเหล่านี้นะคะสามารถใช้เป็นตัวเชื่อมที่เชื่อมระหว่าง สอง แพลตฟอร์ม สาม แพลตฟอร์ม หรือว่า สี่ แพลตฟอร์ม ที่มีแพลตฟอร์มลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันได้นะคะ ตัวเชื่อมเหล่านี้เราอาจจะใช้ในงาน Marketing ก็ได้ที่เราเรียกว่า Marketing Automation หรือการสร้างระบบอัตโนมัติให้การตลาดนะคะ แต่สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่คือการสร้างระบบอัตโนมัติเกี่ยวกับธุรกิจนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในการสร้างระบบอัตโนมัตินะคะให้กับธุรกิจแล้วก็การตลาดเนี่ยสามารถใช้ตัวเชื่อมได้หลากหลายเลยนะคะ ที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ใช้ง่ายๆกันนะคะ จะมี สาม ตัว หนึ่ง เลยก็คือ Zapier นะคะ สอง ค่ะก็คือ Make ค่ะ M A K E นะคะ แล้วก็ สาม ก็คือ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวเชื่อมเหล่านี้เนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลกันดูได้นะคะ ส่วนงานที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นส่วนงานของฝั่งของการตลาดแล้วก็การทำคอนเทนต์ค่ะ จริงๆ เอ ไอ ที่เราพูดถึงในการทำงานคอนเทนต์เนี่ยเรามีพูดถึงไปใน episode ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดใครดู episode นี้จบแล้วก็อย่าลืมไปติดตามใน episode อื่นๆได้นะ เรามีสรุปให้แล้วค่ะ แต่นอกเหนือจากที่ เอ ไอ ช่วยในงานการสร้างคอนเทนต์แล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ ทั้งเขียนก็ได้นะคะ สร้างคอนเทนต์ประเภทรูปภาพก็ได้นะคะ หรือวิดีโอเองก็ได้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นทำได้มากกว่านั้นอีกก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดวางแผนกลยุทธ์นะคะ การทำในส่วนของที่เป็นชิ้นงานเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดนะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้ เอ ไอ เพื่อต่อยอดในการทำ เอส อี โอ ให้กับธุรกิจเราได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะว่าจะเป็นธุรกิจ บี ทู ซี Business to Consumer นะคะ ที่ขายหรือจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง หรือจะเป็นแบบ บี ทู บี ค่ะ Business to Business นะคะ ลูกค้าของคุณอาจจะเป็นลูกค้าองค์กรหรือธุรกิจเนี่ยก็สามารถใช้ เอ ไอ ในส่วนงานของการตลาดได้นะคะ จริงๆ เอ ไอ เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าการสร้างผลงานนะคะ ถ้าเราเอาเทคโนโลยี เอ ไอ Generative เอ ไอ เนี่ยมาช่วยสร้างชิ้นงานของคอนเทนต์แล้วเนี่ย แล้วเราก็มาบวกกับเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของระบบ Marketing Automation แล้วก็ตัวเชื่อมอย่างที่เราบอกไป ไม่ว่าจะเป็น Zapier Make นะคะ หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ เอ็น นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผูกกันตาม flow เดี๋ยวเราจะขึ้น flow ให้ดูนะคะว่าสมมติค่ะตัวอย่างว่าเรามี list content นะคะ หรือไอเดียที่เราอยากให้ตัวของ เอ ไอ เนี่ยช่วยคิดช่วยเขียนออกมานะคะ แล้วก็สามารถ generate ในแบบที่เราต้องการสั่งการลงไปนะคะ และสามารถช่วยโพสต์คอนเทนต์นะคะตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดไว้ได้ด้วยเนี่ยจะต้องใช้ทั้ง เอ ไอ แล้วก็ตัวเชื่อมเหล่านี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างของ flow ที่เกิดขึ้นจากแพลตฟอร์ม Make นั่นเองนะคะ เอา Make เนี่ยมาเชื่อมนะคะ ในการทำงานของตัวของ เอ ไอ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเขาด้วยกันค่ะ ส่วนงานส่วนที่ สี่ นะคะก็คือการใช้ เอ ไอ ในการดูแลแล้วก็เป็นระบบการตอบลูกค้าอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหาในเรื่องของงานที่เกิดขึ้นซ้ำๆหรือการตอบ frequently asked question คำถามที่ถูกถามบ่อยๆนะคะ จากลูกค้าผ่านแชทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger หรือว่า Line Application เองก็ตามนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ย เอ ไอ ก็ช่วยในเรื่องของระบบตอบอัตโนมัติได้ด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคำถามที่อยู่ใน scope ที่เราเซตให้ เอ ไอ ได้เข้าใจแล้วก็ตอบใน mood and tone ของแบรนด์ของเราหรือว่าธุรกิจของเรานะคะ ในการใช้ เอ ไอ ตอบผ่านตัวแชทหรือว่า Facebook Messenger เองเนี่ย ก็อย่างที่ข้อ สอง ข้อ สาม เราได้พูดไปแล้วอาจจะต้องใช้ตัวเชื่อมนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมที่สามารถที่จะเชื่อมระหว่างตัว เอ ไอ กับระบบแชทได้ โดยเฉพาะในประเทศเราเนี่ยใช้ Line Application โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวเชื่อมนั้นก็จะมีชื่อว่า Make M A K E นั่นเองค่ะ จริงๆก็จะเป็น flow ที่สามารถสร้างขึ้นมาเพื่อให้ประหยัดเวลาเราได้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มีลูกค้าต่างประเทศนะคะ ที่ต้องการตอบผ่านตัวแชทแอปพลิเคชันหรือว่าแชท Pop up ในเว็บไซต์ หรือว่า Facebook Messenger อาจจะพิจารณาในการใช้ Zapier หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ เอ็น แทนอีกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือ สี่ ตัวอย่างนะคะที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และก็เทคโนโลยีในการสร้างระบบอัตโนมัติให้กับธุรกิจนะคะ เข้ามารวมกันนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ธุรกิจเรานะคะสามารถแข่งขันนะคะ ในการแข่งขันที่รวดเร็วมากๆในปัจจุบัน แล้วก็ประหยัดเวลาเราในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าผู้ประกอบการที่จะเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ นอกเหนือจาก สี่ งานที่เราพูดมาแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายงานมากที่เทคโนโลยี เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆ สามารถช่วยงานธุรกิจเราได้ค่ะสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่อยากจะต่อยอดนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะคะ ใช้ระบบการทำ Marketing Automation ต่างๆนะเพื่อสร้าง flow ในการทำงานเพื่อประหยัดเวลามากขึ้นให้กับธุรกิจของคุณนะคะ Steps Academy นะคะ เรามีหลักสูตรที่มีชื่อว่า เอ ไอ for Marketing from Prompt to Workflow ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถ add Line Official Account เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าติดต่อในรายละเอียดทางด้านล่างได้เลยค่ะ และก็สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปของ Steps Academy นะคะ เราก็รู้สึกว่าเอออาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือทีมงานของคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอจาก Step Academy แล้วพบกันใน The Digital Story ใน episode ถัดไปค่ะ